ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับก็ทำการตอบคำถามและก็อัปเดตคร่าวๆให้เลยกันนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารของ ลิโอเนล MESSI นะครับที่เพิ่งรับรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ แปด ไปนะครับ ก็จะมีข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทุกคนหรือว่าล่าสุดนะครับลิโอเนล MESSI ทุกคนคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ แปด และเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ แปด ของลิโอเนล MESSI นะครับ และก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าลิโอเนล MESSI ทุกคนเป็น partner หรือว่าเป็น brand ambassador ตัวสำคัญของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ และล่าสุดก็คือตัวเกมทุกคนหรือว่าทาง Official ของตัวเกมนะครับได้มีการโพสต์ภาพนี้มาทุกคน The Everlasting King ครับทุกคนหรือว่าเป็นรูปภาพของ Lionel Messi นะครับ มีทั้งสีเสื้อของอาร์เจนตินาคนสีเสื้อของ เอฟ ซี Barcelona สองเวอร์ชันเลยนะครับรวมไปถึงสีเสื้อของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้คือเป็นการโพสต์ภาพมาจากตัวเกมจาก Official อย่างเป็นทางการเลยนะครับ และก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็คือ Lionel Messi นะครับเข้ามาในเกมเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น รูปแบบของ Premium Pack ต่างๆนะครับแล้วก็มีทั้งฝั่งของ Event หรือว่า Objective นะครับวันนี้ก็มีแต่รูปภาพของ Lionel Messi เยอะแยะไปหมดนะครับรวมไปถึงแคมเปญล่าสุดทุกคนไม่ว่าจะเป็น Halloween แคมเปญนะครับวันนี้ก็เป็นรูปภาพของ Lionel Messi นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Day of the Dead นะครับวันนี้ก็คือรูปภาพของ Lionel Messi เช่นกันนะครับ และก็ล่าสุดก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเกมก็คือได้มีการโพสต์ภาพนี้มานะครับหลังจากที่ Lionel Messi นั้นคนคว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ แปด ไปนะครับก็ มีหลายคนทักเข้ามาถามนะครับว่ามีการแจกฟรี Lionel Messi จริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็คือผมบอกได้ตรงนี้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวเกมยังไม่มีการประกาศใดๆนะครับว่าจะมีการแจกฟรีนะครับแต่ว่ามีการประกาศมาแค่ว่าจะมีแคมเปญเกี่ยวกับ Lionel Messi นะครับซึ่งยังไม่ระบุนะครับว่าจะมีการแจกฟรีในรูปแบบไหนคนอาจจะเป็นการแจกฟรี Lionel Messi อย่างที่ทุกคนคิดก็ได้คนหรือว่ามีการแจกทองฟรีแจกของรางวัลฟรีจากอีเวนต์ของ Lionel Messi อันนี้ก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอดูการยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับ ย้ำให้แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ก็คือตัวเกมนะครับยังไม่มีการยืนยันหรือว่ายังไม่มีการประกาศใดๆนะครับเกี่ยวกับข่าวสารของการแจกฟรี Lionel Messi นะครับ และอันนี้ก็คือภาพตัวอย่างคนที่ผมทำการหาข้อมูลมานะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับสำหรับลิโอเนล MESSI แต่ละเวอร์ชันที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเรทของค่าพลังนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การระบุไปคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ก็ย้ำนะครับว่านี่คือเป็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ก็ต้องรอดูตัวเกมยืนยันอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะมีการจัดแคมเปญแบบไหนทุกคนหรือว่ามีการแจกฟรีในรูปแบบไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ อยากให้ตัวเกมนะครับมีการจัดแคมเปญแบบไหนหรือว่าอยากให้แจกลิโอเนล MESSI เวอร์ชันไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็รอเวอร์ชันของ เอฟ ซี Barcelona นะครับเพราะว่าอยากได้มากๆครับทุกคน ก็ทุกคนอยากได้เวอร์ชันไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถ้ามีการอัปเดตข่าวสารหรือว่าความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมก็มาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.